สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ในฉากนี้ อาคาสะซัดหน้าโดมะ เนื่องจากพี่แกเอามือมาเกาะแกะ และหมั่นหน้าเป็นการส่วนตัว แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวที่อาคาสะกำหมัดครับ นี่คือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังที่อนิเมะยังไม่ได้บอกคุณ แต่จะเปิดเผยในเนื้อเรื่องบทต่อๆไป เตือนไว้ก่อนครับว่ามีสปอยเนื้อหาในมังงะเล็กน้อย
それは新しい壺かい？
สังเกตจากบทพูดที่ออกมาจากปากของโดมะ
綺麗だね。
ประโยคนี้ครับ
お前がくれた壺、女の生首を生けて飾ってあるよ。俺の部屋に。
ทันทีที่เขาพ่นคำว่าอนนะหรือผู้หญิงออกมา ภาพก็คัดไปที่หมัดขวาที่กำแน่นของอาคาสะ พร้อมสีหน้ามีน้ำโห ก่อนจะประเคนหมัดเข้าที่ปากโสโครกโสโครกของโดมะ ใช่แล้วครับ เหตุผลนั่นก็คือ เขาไม่ชอบให้โดมะพูดเรื่องผู้หญิงคนอื่น ตอนที่พวกเขาอยู่ด้วยกันนั่นเอง อาคาสะหึงโดมะครับ ไม่ใช่นะครับ นั่นเป็นเรื่องในจินตนาการของสายวายมากกว่า เหตุผลก็คืออาคาสะเนี่ยมีปมกับผู้หญิงนั่นเองครับ เขาเป็นอสูรที่กินแต่ผู้ชาย ไม่ชอบชะนีนะฮะเสนียด ก็ไม่ใช่อีกนั่นแหละครับ จริงจังเลย จริงจังก็คือมีปมกับผู้หญิงนะครับ ไม่ทำร้าย ไม่ฆ่า ไม่กินผู้หญิง เป็นอสูรสุภาพบุรุษ เป็นอสูรมีอุดมการณ์นะ เขาจึงหงุดหงิดที่โดมะพร่ำถึงวีรกรรมการฆ่าผู้หญิงของตัวเอง อนุมานได้ว่าในบทรถไฟเนี่ย ถ้าฆ่าได้ อาคาสะก็จะเลือกฆ่าแต่เหยื่อเพศผู้นั่นเอง ส่วนผู้หญิงคงปล่อยไปตามยถากรรม และถ้าเสาหลักต่อหน้าเป็นผู้หญิงแล้วก็ อากาสะคงไม่เข้าไปหาเรื่องด้วยหรอกมั้ง นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมตอนดูฉากนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมก็เอ๊ะขึ้นมาเลยกับบทพูดของโดมะและคัตนี้ พูดในฐานะแฟนมังงะแล้วต้องบอกได้เลยว่านี่เป็นการเรียบเรียงฉากที่ deep ลึกซึ้ง มีความหมายมากเลย ส่วนเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังอีกทีเนี่ย อยู่ในบทต่อๆไปของคิเมซุโนะยาบะที่กำลังจะมา คุณเตรียมใจไว้หรือยัง